เรายังอยู่ในบรรยากาศของการคัดเลือกทหารเกณฑ์ประจำปีกันอยู่และสีสันของทุกปีจะพาไปดูนางฟ้า
อืม อืม
นางฟ้าประจำกองทัพเธอจะได้เป็น จะได้ร่วมกองทัพหรือเปล่าแน่นอนว่าถ้าเกิดร่างกายของเธอเนี่ยไม่ตรงกับเพศสภาพแล้วก็ไม่ต้องเข้ารับใช้ชาตินะคะแต่ยังต้องไปรายงานตัวอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าที่วันนี้จะบอกว่าฮือฮาจริงๆแล้วก็เรียกได้ว่าหลายคนบอกว่าโอ้โหเกือบจะลืมน้องก้านตองไปเลยเมื่อได้เจอน้องคนนี้น้องร็อกกี้ค่ะ
ครับ
สวยจริงๆน่ารักน่าจิ้มลิ้มนะคะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทำให้เรดาร์ชายไทยเนี่ยพังกันทั้งแถบแล้วค่ะ
อืม อืม
เมื่อหนึ่งในผู้ที่ทำให้ใจละลายใจไหวหวั่นเนี่ยนะคะก็คือสาวคนนี้น้องร็อกกี้จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเธอไปร่วมตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2567 ค่ะหลายคนตกตะลึงกับความสวยออร่าอะไรจะขาวใสโดดเด่นประมาณนี้ซึ่งน้องร็อกกี้ก็ยังได้โพสต์ Facebook ด้วยนะคะนี่เดี๋ยวไปดูโพสต์ Facebook ของเธอถือภาพถ่ายเอกสารมารายงานตัวแล้วค่ะพร้อมระบุข้อความว่า #เกณฑ์ทหาร 67 #เกษตรวิสัยซึ่งก็สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์ชาวเน็ตหลายคนบอกเปิดวาร์ปได้ไหมคำว่าเปิดวาร์ปก็คือเหมือนกับช่วยบอกหน่อยว่าเขามี IG อะไร Facebook อะไร TikTok อะไรอยากจะไปกดติดตามไปกดไลค์ไปให้กำลังใจนะคะเราไปต่อกันที่อีกหนึ่งเคล็ดกันบ้างคือหลายคนบอกว่าเวลาไปจับใบดำใบแดงอ่ะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่หนุ่มรายนี้มาแปลกกว่าคนอื่นถามว่าแปลกยังไงเอาไปดูคลิปนี้
ครับ อืม
นี่ใบดำนะคะรอดแล้วไม่ต้องเป็นทหารแต่หลายคนบอก ชินโนซึเกะก็คือผมเอง
เออ นี่แต่ว่าเขาแต่งชุดรอดอนะฮะก็คืออาจจะไม่ได้เรียนจบถึงปี3ถูกไหมฮะก็เลยแต่งชุดรอดอมาแก้เคล็ดด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
และเห็นไหมคะที่ห้อยอยู่ที่คอหลวงพ่อชินค่ะหรือตุ๊กตาชินจังนะคะเขาออกแบบดัดแปลงให้มีลักษณะคล้ายพระแล้วก็มีตุ๊กตาอุลตร้าแมนสีทองที่ดูคล้ายพระพุทธรูปด้วยนะคะปรากฏว่าล้วงไหจับใบดำใบแดงขึ้นมาลุ้นพอประกาศดำโอ้โหน้องเฮลั่นเลยนะคะชาวเน็ตมาคอมเมนต์บอกแม่หลวงพ่อชินนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
อืม อืม อ่า นะครับผมนี่เมื่อกี้นี้พูดถึงน้องก้านตองปรากฏคุณนุกธนดลนักร้องฮะเขาถึงขนาดแชร์ภาพของน้องก้านตองเลยจำได้ใช่ไหมที่เราเล่าเมื่อวานนี้ที่มา เกณฑ์ทหารที่จังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ สวยมาก
เขียนอย่างนี้เลยบอกอนาคตเป็นไงไม่รู้แต่ที่รู้ผมตกหลุมรักเธอคนนี้เข้าแล้วนะฮะขนาดคุณแคนดี้รักแก่นนักร้องก็มาคอมเมนต์บอกยอมเลยโอ้โหสวยจัดแบบยอมเลยแล้วก็ชาวเน็ตก็เข้ามากดไลค์กดแชร์น้องก้านตองเลยเอานี้ขนาดคุณนุกธนดลยังชอบเลยอ่ะคุณผู้ชมมาอ่ะก็เป็นบรรยากาศสีสันนะของ
ตกหลุมรัก อ๋อ ค่ะมีอีกนะคะมีอีกคลิปอ่ะนี่เลยจะพาไปดูนี่เลยหนุ่มสวมเสื้อขาว
มีอีกเหรอฮะ อ๋อ อ่า
พอถึงคิวต้องจับใบแดงใบดำเพื่อเสี่ยงดวง แม่เชียร์อยู่ข้างหลังอยากให้ลูกฉันเป็นทหาร
อ้าว
ปรากฏลูกล้วงไหออกมาได้ใบแดงทบ2เท่านั้นแหละค่ะแม่เฮลั่นแต่คุณแม่ดูหน้าลูกคุณแม่ก่อนค่ะ
คุณแม่ดีใจแล้วลูกอ่ะ
คุณแม่ดูหน้าลูกคุณแม่ด้วยค่ะ ซึมยังไงก่อนคะลูกชายนะคะปรากฏว่าลูกชายนี่คอตกหงอยเลยนะคะแล้วดูแคปชั่นลูกชายบนไว้แต่แม่บนกลับ ของแม่แรงจริงๆนะคะแฮชแท็กทบ2มทบ11บ่าว101ค่ะ
<laughs> นะครับใครได้เป็นทหารก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่รับใช้ชาติแล้วกันนะฮะส่วนใครไม่ได้เป็นไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะแต่อันนี้ลูกไม่อยากเป็นคุณแม่อยากให้เป็นนะว่ากันไปแล้วกันนะครับ